จานนี้จะเป็นเกี๊ยวไส้น้ำพริกหมูหยองนะคะ บอกแล้วของอร่อย ไม่ต้องเยอะ มันทำกันง่ายๆเลย เริ่มต้นแล้วก็เกี๊ยวมาแผ่นหนึ่งนะ ตัดเป็นเส้นก็คือ หนึ่งแผ่นเนี่ยผ่าครึ่งก่อน แล้วก็ตัดเป็น3ส่วน พอตัดเป็น3ส่วนเราจะได้เส้นมัดตัวนี้ นะ และในส่วนของแผ่นเกี๊ยวนะคะ เราก็ตักเจ้าน้ำพริกหมูหยองเนี่ยลงไปประมาณครึ่งช้อนชา นะม้วนม้วนม้วนแล้วก็เอาน้ำแตะไป นะคะ แล้วก็ปิดเราก็ได้ไม่ทรงกระบอกแล้ว แล้วเราก็ กด หัวท้ายตรงนี้ ตรงไส้ให้มันเป็นหยักนิดนึง แล้วก็เอาเจ้าเส้นที่เราตัดไว้เนี่ยพับครึ่ง แล้วก็มัดปมเล็กๆทำไมต้องพับครึ่งเพื่อเสริมแรง เพราะว่าถ้าเป็นแผ่นบางๆแผ่นเดียวเนี่ย เวลาดึงแล้วมันจะขาดนะคะ การพับครึ่งจะเสริมแรงให้ แข็งแรงขึ้นนะ แล้วก็ไปทอดเสร็จแล้ว นะ ใช้ไฟอ่อนนะ ลงไปแล้วก็กลับข้างแป๊บเดียวก็ถึงชิ้นใช้เวลาแค่เดียวเอง ชิม รสชาติคือ เกี๊ยวอ่ะกรอบๆหอมๆอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มด้วยไส้น้ำพริกหมูหยอง หอมๆเผ็ดๆอย่างนี้ เผ็ดอ่อนๆเป็นของว่างทานไม่ต้องจิ้มอะไรเพิ่มแล้วนะ เพราะว่า ตัวน้ำพริกเนี่ยเขาเผ็ดอยู่แล้วนะคะ ทานได้เลย ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มแล้ว ของอร่อยไม่ต้องทำยาก